เสียงไหมฮะ
ค่ะ
อ่าครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
จริงครับ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งครับ
ค่ะอยากถามน้องกลัฟค่ะถ้าเกิดในชีวิตจริงผู้หญิงแบบคุณวาในละครนะคะพอจะเป็นสเปคน้องกลัฟได้ไหมคะ
ต้องต้องบอกว่าเป็นเป็นแบบนี้คุณวาเลยป่ะครับ
ใช่
โอ้ย
ฟังจากเสียงก็รู้แล้วนะฮะอุ้ย
เข้าใจ
บอกได้คำเดียวว่าถ้าคบกับคุณวาจริงๆนะครับ น่าจะตีกันทุกวันนะ น่าจะไม่ยอมแบบกัดแน่นอนครับผม
อ่าอีก 20 วิครับ
ค่ะถามพี่เจนนี่บ้างค่ะเอ่อจนถ่ายละครจนจบเนี่ยค่ะอยากให้พี่เจนนี่ให้คะแนน skill การแต่งหน้าของน้องกลัฟถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
เท่าไหร่ดี
สิบวิสุดท้ายฮะ
เอาเกินครึ่งพอเกินครึ่งพอ
ผ่านละกัน
อาผ่านผ่าน
อาพากัน
เกือบตก เกือบตกครับ แต่ยังผ่านอยู่
โอเคครับ หมดเวลาครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่า